สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ค้างค่าไฟ 22 ล้าน ร้านค้าไม่ทันตั้งตัวขนของออกอลหม่าน ห้างดังแจ้งปิดกระทันหันขาดทุนค้างค่าไฟ ร้านค้าไม่ทันตั้งตัว เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 ผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ รายงานว่าจากกรณีพรอมเมนาดาเชียงใหม่ ศูนย์การค้าชื่อดัง มูลค่ากว่า 2,900 ล้านบาท ในพื้นที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ประกาศปิดชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนด เพราะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่อไปไม่ไหว หลังเผชิญจากวิกฤตโควิด ต้องแบกรับภาระมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดพบข้อมูลว่าศูนย์การค้าติดค้างชำระค่าไฟกว่า 22 ล้านบาท โดยศูนย์การค้าได้แจ้งให้ผู้ประกอบการและร้านค้าในศูนย์การค้าทราบอย่างกระทันหันในช่วงเช้าวันเดียวกัน พร้อมให้ร้านค้าทำการขนย้ายอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ และสินค้า โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นร้านอาหารสดออกภายในวันนี้ โดยให้คงเหลือไว้ได้บางส่วนในส่วนที่สามารถเก็บได้หรือไม่เน่าเสีย ทั้งนี้ศูนย์การค้าได้ปิดบริการกระทันหันและตัดกระแสไฟฟ้า โดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า สร้างความแตกตื่นให้กับบรรดาผู้ประกอบการและเจ้าของร้านค้า รวมถึงพนักงานของร้านค้าต่างๆ เป็นอย่างมาก ต้องเร่งขนย้ายข้าวของออกจากพื้นที่กันอลหม่าน บางรายต้องขาดทุนอย่างไม่ทันตั้งตัวเพราะเตรียมของสดไว้ขาย เมื่อโทรหาผู้บริหารเพื่อขอคำชี้แจงที่ชัดเจน แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ รายงานข่าวแจ้งว่าตลอดทั้งวันบรรดาผู้ประกอบการและเจ้าของร้านค้าภายในศูนย์การค้า รวมกว่า 100 ล้าน ต่างต้องปิดให้บริการ โดยที่ไม่ได้มีโอกาสแจ้งให้ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการทราบล่วงหน้า แม้ว่าจะพอทราบสถานการณ์ของศูนย์การค้ามาตลอดว่า ประสบปัญหาการขาดทุน แต่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าทางศูนย์การค้าจะประกาศปิดอย่างกระทันหัน เพราะไม่ทันได้เตรียมตัว และได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก โดยเฉพาะร้านขายอาหาร ที่ต้องเตรียมวัตถุดิบเป็นอาหารสดไว้และลงทุนไว้หลักหมื่น ด้านเจ้าของร้านค้ารายหนึ่ง เปิดเผยว่าทางศูนย์การค้าให้พนักงานของศูนย์การค้าแจ้งผ่านทางไลน์ช่วงเช้าวันนี้ 5 พฤษภาคม 65 ว่าจะปิดให้บริการเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 65 เป็นต้นไป ไม่มีกำหนด โดยให้ย้ายข้าวของในส่วนที่เป็นของสดหรือต้องเก็บรักษาในตู้เย็นออกไปจากพื้นที่ เนื่องจากทางศูนย์การค้าจะตัดกระแสไฟฟ้าตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป เจ้าของร้านรายดังกล่าวบอกอีกว่าพยายามโทรติดต่อไปหาผู้บริหารของศูนย์การค้า ซึ่งเป็นชาวต่างชาติและคนไทย เพื่อขอทราบเหตุผลและคำชี้แจงที่ชัดเจนมากกว่าหนังสือที่แจ้งให้ทราบผ่านทางไลน์แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เมื่อสอบถามยังผู้ประสานงานที่เป็นพนักงานของศูนย์การค้าก็ไม่สามารถให้คำชี้แจงใดๆได้มากกว่านี้ เจ้าของร้านกล่าวต่อว่าตามข้อมูลที่ทราบ ศูนย์การค้าประสบปัญหาขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ก่อนที่เกิดสถานการณ์โควิด เพราะมีผู้ใช้บริการค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าอื่นๆในเชียงใหม่ เมื่อเกิดสถานการณ์โควิด -19 ขึ้นมาตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมายิ่งซ้ำเติม ให้ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายและขาดทุนมากขึ้น ร้านค้าแต่ละร้านในศูนย์การค้าแห่งนี้ส่วนใหญ่มีสภาพไม่ต่างกัน ก็มีเพียงบางร้านเท่านั้นที่สามารถอยู่ได้ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ศูนย์การค้าตัดสินใจประกาศปิดบริการ เชื่อว่าน่าจะมาจากปัญหาติดค้างชำระค่าไฟฟ้าที่ติดค้างอยู่เดิมประมาณ 17 ล้านบาท และเดือนล่าสุดอีกประมาณ 5 ล้านบาท ซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีการยื่นคำขาดขอให้ชำระอย่างน้อยเป็นค่าไฟฟ้าของเดือนล่าสุด แต่ทางศูนย์การค้าไม่สามารถทำได้ และประกาศปิดบริการศูนย์การค้าเจ้าของร้านเผย สำหรับศูนย์การค้าพรอมเมนาดาเชียงใหม่เป็นศูนย์การค้าสไตล์รีสอร์ทมอลล์ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 58 ไร่ ลงทุนและบริหารโครงการโดย ECC International Real Estate ซึ่งเป็นกลุ่มทุนจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ใช้เงินลงทุนกว่า 2,900 ล้านบาท ก่อสร้างเสร็จและเริ่มเปิดให้บริการเฟสแรกเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 56 ในช่วงแรกถือเป็นศูนย์การค้าที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงอย่างมาก ทั้งในแง่ความหรูหราและสถาปัตยกรรมแปลกใหม่ของสถานที่ รวมทั้งเป็นแหล่งรวมร้านค้าบริการและความบันเทิงต่างๆ ครบครัน อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของร้านดังอย่างยูนิโคแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ในช่วงแรกการเปิดมีผู้เข้าใช้บริการอย่างล้นหลาม แต่เมื่อผ่านไปกลับค่อยๆ เริ่มคลายความนิยมลงอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับร้านดังต่างทยอยปิดตัวลงในเวลาไม่นาน รวมทั้งยูนิโคด้วย กระทั่งกลายสภาพเป็นศูนย์การค้าที่ค่อนข้างเงียบเหงาและมีกลุ่มลูกค้าเฉพาะตัว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากsiamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ